วิธีการถอนเงินกับ VT Markets ผ่านคริปโต ขั้นตอนแรกให้คุณเข้าไปที่เว็บไซต์ วี ที มาร์เก็ตส์ ดอท คอม จากนั้นทำการล็อกอินเพื่อเข้าสู่ระบบบัญชีของคุณ เมื่อล็อกอินเสร็จเรียบร้อย จะพบกับหน้าโฮมของบัญชีซื้อขาย ให้คลิกเลือกที่ถอนเงิน คุณจะพบกับหน้าเกี่ยวกับรายละเอียดบัญชี เลือกบัญชีที่ต้องการจะถอนเงิน จากนั้นจึงกรอกจำนวนเงินที่ต้องการถอนให้เรียบร้อย โดยในส่วนนี้ VT Markets จะมีจำนวนเงินขั้นต่ำสำหรับการถอนอยู่ที่ สี่สิบ ยู เอส ดอลลาร์ เมื่อเสร็จแล้วจึงกดดำเนินการต่อ คุณจะมาพบกับตัวเลือกสำหรับช่องทางในการถอนเงิน ให้คลิกที่ตัวเลือก สกุลเงินดิจิทัล Crypto ยู เอส ดี ที ในส่วนถัดมาจะเป็น section สำหรับจัดการรายละเอียดการถอนเงิน ให้คุณเลือก chain เป็น ที อาร์ ซี ทเวนตี้ เมื่อเสร็จส่วนนี้แล้วให้คุณสลับไปที่หน้าเว็บ binance dot com คลิกที่ Deposit ตรงมุมขวาบน และเลือก Deposit Crypto จากนั้นจึงกดเลือกรายละเอียด ซึ่งส่วนนี้ต้องเลือกให้สอดคล้องกับที่ทำการเลือกไว้ในหน้าเว็บ VT Markets ด้วย โดยลำดับแรกให้เลือก Coin เป็น ยู เอส ดี ที จากนั้นกดเลือก Network เป็น ที อาร์ เอ็กซ์ เมื่อเลือกเรียบร้อย คุณจะได้รับ Deposit Address ให้คุณ Copy Address กลับมาวางในช่องที่อยู่ ยู เอส ดี ที Wallet จากนั้นคลิกส่งรหัส เมื่อได้รับรหัสแล้วให้นำมากรอกยืนยันในช่องว่าง จากนั้นกดส่งรหัสอีกครั้ง เพียงเท่านี้คำขอถอนเงินของคุณก็เสร็จเรียบร้อย